สวัสดีค่ะ วันนี้ Chubby P Update เรามาอัปเดตเกี่ยวกับ Lisa กันรัวๆเลยนะคะ วันนี้แอดไปเจอมาว่า Lisa Jisoo Blackpink ไปเดทและกินส้มตำกันใน vlog ล่าสุดของช่อง lilifilm ในที่สุดนะคะช่อง lilifilm ของ Lisa ก็ลง vlog อีกแล้วจ้า หลังจากที่เราแอบเห็นแวบๆในสตอรี่ ไอ จี ว่า Lisa ไปเที่ยวชมซากุระกับพี่ซู vlog นี้ก็ไปเที่ยวกับพี่ซูกันอีกแล้ว และคราวนี้นะคะสองสาวไปชมซากุระกันที่เขาน้ำซาน ใจกลางกรุงโซลเลย แถมไปกินส้มตำแล้วก็อาหารอีกมากมาย ทั้งสองสาวเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปจากกล้องฟิล์ม limited เนื่องในวันเกิด Lisa กันใหญ่เลยนะคะ เห็นแล้วแอดก็สนุกไปด้วยเลยนะเนี่ย สองสาวผลัดกันถ่ายรูปอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว แถมยังพากันตั้งชื่อแฟนคลับให้ลิซ่าอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นวันพักผ่อนที่น่าสนุกมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดก็มาแวบๆแล้วก็รีบไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Chubby P เพื่อติดตาม Chubby P อัปเดตต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย